มาครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับผมรถเก๋งนะไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กหรือซีดานนะครับผมมาแล้วนะครับผมทั้งหมด ห้า คันเลยเอามาให้ดูกันสีขาวสดๆนะครับ รวมขาวให้ดูทั้ง ห้า คันนะ บอกได้เลยว่าสวยสดงดงามนะครับผมทั้ง ห้า คันแน่นอนนะ เริ่มต้นนะครับผมผ่อนอยู่ที่ สี่พัน บาทนะ และราคานะครับผมไม่ข้าม สี่แสนสักคัน เอาไปใช้กันสบายๆชิวๆได้เลยนะผ่อนแพงสุดนะครับผมทั้ง ห้า คันนี้อยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่าสุดจะคุ้มนะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับผมได้รถเก๋งไปใช้แน่นอนนะ ต้องกลับสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งนะครับผมวันนี้ เลยวันตรุษจีนมาหนึ่งวันแล้วเนาะก็กลับสวัสดีลูกค้านะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะสำหรับใครนะครับผมที่จะค้าขายหรือทำงานบริษัทนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับสำหรับปีนี้นะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวพามารับชมตั้งแต่คันแรกจนถึงคันสุดท้ายกันเลย คันแรกนี่ยินดีนำเสนอมากๆนะครับผมเป็น อ่า Mazda สองนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า Spirit Sport เลย เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น อยู่ในโฉมปี สองพันสิบสอง นะ ถือว่าราคาคุ้มๆ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กรอบโคมนี่ต้องบอกว่าใสกิ๊กนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ กระจังด้านนงด้านหน้านะครับ สวยเนียนสนิทไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแบบครบๆนะครับนี่ในส่วนตัวล้อแม็กนะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพใหม่มากนะครับผม ตัวแม็กนี่ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ สภาพสวยๆดีๆนะครับ ในส่วนของตัวยางปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางตรงรุ่นกับเขาเลยนะครับผมจะใช้ขอบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ ตัวนี้นะครับยางปีอ่ายางขอบ สิบหกอ่าแม็กขอบ สิบหก นะครับตัวทีแม็กขอบ สิบหก นะครับผมตัวซุ้มด้านในทุกอย่างใหม่กิ๊กแน่นอนเหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนะครับผมลักยงลักยิ้มไม่มีนะ สภาพสวยๆนะครับผมคงคอนเซ็ปต์มากๆนะน็อตไม่ขยับมีแค่ที่เราเท่านั้นนะครับนี่คันนี้นะครับผมผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองพวงมาลัยนะครับผมสวยๆใหม่ๆนะเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับผมเสียงเครื่องนิ่มๆนะเสียงเครื่องนิ่มๆเลย นี่แอร์ฉ่ำๆแอร์เย็นๆนะครับ นี่พวงมาลงพวงมาลัยทุกอย่างนะครับ สวยใหม่กิ๊กแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสำหรับ ที่ชอบอยู่แล้วนะนี่สาวกมาสด้านะครับผมก็สภาพสวยๆเกรด A แบบนี้ ก็โทรมาที่หรั่งแบบด่วนๆนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนี่เบาะเนียนๆสวยๆนะครับแถมได้เบาะหนังนี่ต่างหากนะ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะบอกได้เลยว่ากว้างขวางแน่นอนนะครับ นี่เป็นไงมีถาดท้ายไปให้เรียบร้อยนะครับผมถาดท้ายสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะสภาพสวยมากๆนะครับคันนี้นี่ใครนะครับสนใจแฮชแบ็กนะครับผมผ่อนอยู่ที่ สี่พัน สภาพใหม่ๆนะ ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกไหมนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสดจริงนะทุกอย่างสวยใหม่หมดทุกจุดจริงๆนะครับใครที่ชอบคันนี้รีบโทรมาสั่งจองไว้ก่อนเลยนะครับรีบโทรมาสั่งจองไว้ก่อนเลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสภาพสวยสดงดงามมากๆนะบอกเลย Mazda สองคันนี้ คันต่อไปนะครับผมคันต่อไป Nissan March นะครับ Nissan March นะนี่อย่างหล่อเลยคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ขายเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะได้โฉมปี สองพันสิบเก้า ด้วยเป็น Nissan March หนึ่งสอง ตัว E นะครับผมกรอบโคมใสๆใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะนี่กระจังด้านนุ่งด้านหน้านะครับสวยเนียนสนิทใหม่กิ๊กแน่นอนเอาไปใช้กันต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับผมด้านล่างนะไฟ Daytime Running Light มาแบบครบๆนะครับกรอบโคมนี่ใสวิ้งเลยนี่ขนาดแดดส่องนะครับผมยังคมชัดเลยนะครับตัวแม็กนะตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับผมฝาครอบให้เรียบร้อย ตัวยางตัวนี้ ขอบกระทะนี่จะอยู่ที่ประมาณขอบสิบสี่นะครับผมขอบสิบสี่นะยางปีสองพันสิบเก้าเหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนะครับสวยใหม่กิ๊กแน่นอนเนาะ นี่ ดูภายในซะก่อนนะครับผมไม่ต้องเปิดก็รู้นะครับผมสภาพนี้นะเลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเองนะนี่ภายในค่อนข้างสวยนะครับเอาไปใช้กันต่อได้ยาวๆแน่นอนแถมได้เป็นสีขาวมุกอีกต่างหากนะครับผมโอ้โหนะสุดยอดนะครับผมสุดยอดนะคันนี้ ใครนะครับผมที่ชอบนะครับ Nissan March อยู่แล้วก็จัดเลยนะจัดได้เลยนะครับคันนี้ Nissan March หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับผม สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ นี่ด้านหลังเป็นไง ถือว่ากว้างนะครับผม ถือว่ากว้างเลยหัวนงหัวน็อตใสๆสวยๆเมคอาร์ตตึงๆแบบนี้นะครับนี่สวยงามแน่นอนนะครับ ใครนะครับผมที่สนใจ Nissan March สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ จัดเลยโทรเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือ add ไลน์หลังได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยบอกได้เลยว่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้โฉมปี สิบเก้า และสีขาวมุกแบบนี้หาไม่ได้แน่นอนนะครับผมหาไม่ได้แล้วแน่นอนนะเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเอง มาคันต่อไปนะครับผม ยาริสกันบ้างนะครับผมยาริสกันบ้างนะเอามาแพงๆก็ไม่ใช่นะครับต้องคันนี้นะยาริสหนึ่งสองตัว G นะครับผมท็อปสุดเลยของโฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเอาไปใช้กันต่อได้ยาวๆแน่นอนได้ตัวท็อปๆนะครับและออปชั่นแบบครบๆกันไปเลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย กระจังด้านหน้านะครับผมเป็นสีออกโครเมียมนะครับนี่อย่างสวยเลยนะนี่ด้านหน้าทุกอย่างนะครับสวยกริบแน่นอน ในส่วนของตัวแม็กนะครับ เป็นแม็กแบบอลลอยเลยนะครับผมขอบ สิบห้า นะนี่ได้ขอบ สิบห้า เลยนี่สวยงามนะครับ ตัวแม็กนี่ริ้วรอยค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ใช้งานไปอีกได้ยาวๆแน่นอนนะ เหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนะครับ สวยใหม่กิ๊กแน่นอนรักยงรักยิ้มไม่มีนะ ตัวฟิล์มติดให้เรียบร้อยรอบคันพร้อมกันศาสตร์นะครับ ไปแบบครบๆเลยนะครับคันนี้นี่ดูภายในซะก่อนนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะ ค่อนข้างใหม่เลย เบาะแน่นๆตึงๆ สวยๆแบบนี้นะ โอ้โหเบาะฟูมากๆนะ ค่อนข้างใหม่จริงๆนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับผมตัวนี้หุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับ เบาะหนังเนียนๆสวยๆนะแอร์ออโต้นะครับคันนี้คอนโซลนะครับผมกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ นี่ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับผมใหม่กิ๊กเลยนะ Immobilizer ทำงานปกตินะครับผม Push Start Smart Entry มาแบบครบๆนะครับคันนี้มาแบบครบๆนะ ตัวเบาะด้านหลังนะครับ แน่นๆ ตึงๆ ฟูๆ เช่นกันนะ สวยงามเลยนี่ฝ้าด้านบนด้านบนนะ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ หกพัน นะ โอ้โห ผ่อนอยู่ หกพัน นะครับผมราคาเป็นมิตรมากๆนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะครับผมได้ยาริสแฮชแบ็กโฉมปี สองพันสิบสี่ ไปใช้งานแล้วท็อปสุดของปี สิบสี่ แล้วนะครับผมนี่หัวนงหัวน็อตใสๆสวยๆนะเมคอาร์ตตึงๆ กิ๊บๆ แบบนี้เลยนะ เอาไปใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ เจ้ายาริสนะครับผม ห้า ประตูแฮชแบ็กคันนี้ โทรหาหรั่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ หรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะนี่สวยงามเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะ มาคันต่อไปนะครับผม Yaris Ativ นะนี่ Yaris Ativ ไปที่ Yaris Ativ กันบ้างนะครับ เป็นตัวซีดานเลยนะครับผมได้เป็นตัวซีดานเลย ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด อีกต่างหากนะครับ ได้เป็น หนึ่งจุดสอง อี เลย Air Auto แล้วนะรุ่นนี้ นี่ไฟโน่ไฟหน้านะครับ ใหม่ๆ สวยๆ นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะ นี่ ไฟนะครับกรอบคมทุกอย่างใหม่กิ๊กเลย ไฟตัดหมอกก็มีไปให้นะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ตัว E ล้อแม็กอลลอยเรียบร้อยนะครับผมสวยงามหมดเลยขอบ สิบห้า นะ ยางได้เป็นยาง Bridgestone ไปเลยนะครับ เอาไปใช้กันต่อได้ยาวๆแน่นอน กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ที่จงที่จับสวยเนียนสนิทใหม่กิ๊กเลยนะนี่ในส่วนของตัวกันสาดติดมาแล้วนะครับผมฟิล์มรอบคันเอาไปเลยนะ นี่หลังคานะครับเป็นแบบคาตาลันนะครับผม นี่ช่วยในเรื่องการทรงตัวตัวรถนะครับ เวลาวิ่งทางไกลนะ นี่ภายในนะ <coughs> ภายในนะครับผมโทษทีนะ อ่าภายในนะครับ ตัวเบาะนะครับ ผมสวยๆใหม่ ๆ แบบนี้นะ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ผมเดิมโรงงานเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้เครื่องเล่นวิทยุทุกอย่างใหม่กิ๊กสวยเนียนสนิทเลย นี่แอร์ปรับออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้ต่างหากนะ สภาพคันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ นี่สภาพคันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะ ดูได้เลยนะครับคันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นสามพัน กิโลนั้น สภาพใหม่กิ๊กเลยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะ ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่นะครับแปดสิบสี่งวดจัดไปนะครับ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม แปดสิบสี่งวดจัดเต็มได้เลยนะสำหรับ Yaris เอ ที นะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะตัวนี้จะเป็นตัว เติมลมยางฉุกเฉินนะครับก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างไปให้ครบๆหมดเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม มานะครับผมมาถึงพี่ใหญ่กันบ้างนะครับพี่ใหญ่กันบ้างนะตัวนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับผมเพิ่งประกาศเลิกผลิตไปหยกๆนะนี่ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสมรรถนะดีช่วงล่างดีภายในโอเคเลยนะก็ถือว่าน่าใช้เหมือนกันนะครับผม สิ่งที่ได้นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับสาวกรถมือสองเนาะต้องจัดนะครับสำหรับ Vios ราคาถือว่าเป็นมิตรมากๆนะครับตัวนี้โฉมปี สองพันสิบแปด ขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้โฉมปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานได้เลยตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับผม นี่ถือว่าสุดจะคุ้มนะครับไฟหน้ากรอบคมทุกอย่างนะครับใหม่กิ๊กนะนี่ริ้วรอยไม่มีเลยกระจังด้านหน้าสวยสดงดงามทุกจุดจริงๆตะเข็บด้านข้างเนียนสนิทนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นแบบรมดำนะครับผมนี่กิ๊บๆเลยนะ เหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนะครับสวยๆใหม่ๆนะครับผมกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะ นี่ได้ตัว E นะครับผม ภายในนะครับผมตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแผงประตูหรือว่าคอนโซล จะตกแต่งเป็นสี pink gold นะครับเหมาะกับสาวๆเลยนะแถมเป็นสีขาวด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมคอนโซลนะครับใหม่กิ๊กเลยนะพวงมาลงพวงมาลัยนะครับน่าใช้มากๆนะครับในส่วนตัวเบาะนะครับผมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ นี่สวยงามนะครับตัวนี้มียางอะไหล่ให้ไปด้วยนะครับผมนี่ สวยงามนะเบาะฟูๆสวยๆนะครับเอาไปใช้ต่อได้แบบยาวๆแน่นอนนะครับ นี่สวยงามนะครับไฟทงไฟท้ายนะมีโครเมียมนะครับตกแต่งให้ด้วยนะครับด้านหลังนะโลโก้ตัว E มาครบๆนะครับตาโลโก้โตต้ามาครบหมดนะครับผมโลโก้ Vios นะนี่ มีเซ็นเซอร์หน้าอ่าเซ็นเซอร์หลังนะครับผมนี่ครบๆนะครับ ก็สำหรับห้าคันนี้นะครับก็อยู่ที่งบประมาณของลูกค้าได้เลยนะครับผมว่าอยากได้เป็น segment ไหนนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มทั้งห้าคันแน่นอนนะ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นแฮชแบ็กนะครับหรือซีดานหรือชอบเป็นสีอื่นนะลองมาดูรถจริงหรือติดต่อหรั่งมาก่อนนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยหรือใครอยากมาดูรถจริงนะครับผมอยู่นี่เลยตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับลองมาดูรถจริงกันก่อนนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะห้าคันนี้นะครับก็เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับผมอยากจะมาโชว์รถสีขาวให้ลูกค้าดูเท่านั้นเองนะก็สำหรับใครนะครับที่สนใจห้าคันนี้โทรหาหรั่งแบบด่วนๆนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง หรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ